เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ ยอดเห็ดตะไคร้ ดอกตุ๊ปุ พ้อก็มาพ้อแนวนี้ แนวกินบ่ได้ โพดหลายคัก แนวกินบ่เป็นนี่ เห็ดอะไร เห็ดอะไร เลาะเก็บเห็ดพี่น้อง เป็นไข่เห็ดหยังล่ะนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ นี่ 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 มันไข่เห็ดละโงกอยู่บ่ ไป ไปหาเบิ่งอีก หาเลาะเห็ด เฮาก็เฮ็ด อืม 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 ข่อยไปถ่ายวิดีโอเอาเลยนะตัวนั้นน่ะ อืม จั่งสิละวาสนาของเฮา พ้อก็พ้อเห็ดกินบ่ได้ หาเลาะก็เลาะซื่อๆละป่าเห็ด ป่าบักกว้างบักขวาง หาเห็ดสิเกิดก็บ่มี หาเลาะออกกำลังกาย ถือว่าออกกำลังกาย พี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดก็บ่ได้ดอก เบิ่งแน่เห็ดข่อย บ่ได้กินดอก บ่หมานคือเพิ่น หาเลาะป่าเล่นพู้น พาพี่พาน้องสิเมือบัดแน่ บ่ได้กินดอก